รีวิวถ่านกะลาอัดแท่งจากมะพร้าว 100% ค่ะ วันนี้เราก่อเตานะคะ เราก็จะใส่ต้มไข่ค่ะ มีไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไก่นะคะ เดี๋ยวเราจะกินแบบยางมะตูม พี่กุ้งรีวิวนะคะ จะเป็นหม้อดินเผาค่ะไซส์10 นิ้วนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหม้อดับถ่านค่ะ ใช้ถ่านเสร็จนะคะ จุ่มน้ำแล้วก็เอามาใส่หม้อครั้งต่อไปก็สามารถใช้งานได้ต่อค่ะ น้ำนะคะที่เราใส่ไปในหม้อหรือว่ากระทะใบนี้นะคะ เราก็ใส่ไปหมดขวดนี้เลย 1.5 ลิตรนะคะ ใครที่สนใจนะคะหม้อดินเผาแบบพี่กุ้งรีวิวค่ะ เข้ามาดูได้ที่ร้านตั้งใจรวยค่ะ มีหม้อให้ลูกค้าเลือกหลายแบบสั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะ รีวิวอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นถ่านกะลาอัดแท่งจากกะลามะพร้าว 100% ค่ะ ใช้งานได้นานร้อนเร็วไร้ควันนะคะ หรือว่าควันน้อยค่ะถ่านนี้นิยมใช้กับกิจกรรมที่ทำอาหารแบบทุกชนิดเลยค่ะ เหมาะมากๆนะคะสำหรับทำปิ้งย่างค่ะ เพราะว่าตัวถ่านนะคะ คุณสมบัติของเขาคือควันน้อยนะคะ หรือว่าไร้ควันนั่นเองนะคะ ร้านปิ้งย่างส่วนใหญ่นะคะที่ขายตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าเป็นบริเวณกระจกนะคะ จะใช้ถ่านประเภทนี้ค่ะ ของทางร้านนะคะจำหน่ายเป็นถ่านกะลามะพร้าวค่ะ 100% เลยลูกค้าจ๋า ไม่ผสมนะคะ ลูกค้าสั่งซื้อออนไลน์ได้